มันยาก ถ้าอ่านธรรมดา อุตระนะหมายถึง ยอดเยี่ยมนะอุตระ หมายถึงยอดเยี่ยม
เอาก็ได้ครับ เป้าหมาย
นะ
เป้าหมายเป้าหมาย
นี่
เป็นนักเรียน
อุตระก็คือ คำว่ายอดนะเยี่ยมนะอุตระ แต่ถ้าหากว่า เอาอาศัยดังปื้นแห่งตัวหนึ่งนะ หมายถึง อุตรทิศ นะอุตระหมายความว่าขวา ขวา นี่เป็นต้นอันนี้คือการใจ สระ ในภาษาบาลี ต่อไป ตัวเนี้ยมันยากกันหน่อย
สระอู
อ่า อู อ่ายิ่งเป็นอูเนี่ยมันจะเติมสรุปเติมมาด้านบน นะ ถ้าอย่างเอเนี่ยเขียนยังมากมากเขียนอีอูอูนะ
ที่คอ
อีอูแต่ว่า เมืองเขานี่ยักษ์ให้หน่อยนะ หรือขี้ข้านยักษ์ แค่ยีก็ได้ อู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 เขียนเหมือนกันได้ อูก็มีก็มี มีน้อยนะ ศัพท์หนึ่งตีเป็นภาษาบาลีที่ใช้คำว่าอูเนี่ยจะมีศัพท์เดียว อันนี้อ่านว่า อู อู กา อูกาไม่ใช่อูกาอูกา อูกาแปลว่าอะไรท่านดอกเตอร์ ฮะ อูกาเนี่ยแปลว่า แมงอย่างน้อยที่สุดในโลกนี่
แดงครับ
ฮะแดงแดง อูกานี่ผมหัวบ้านเขาหูจักอยู่อยู่คนนี้ฮะคนนี้
กล่องเนี่ยนะ เล่น เล่น
มันแปลว่าเลนเนี่ยเลนนี่แปลว่าอะไรมันมันเป็นตัวอะไร
นี่ก็คือไฮ
ฮะ
เล็กเล็ก
ฮะ
มันจะเลือด
เลน อ่า
เหมือนเลือดอะ
ตัวเลือด
มันตัวน้อยๆ
เลือดอะ เหมือนเลือดอะ เล็กกว่าเลือด
ฮะ มันใจอีเลนบนมันใจห้องอี เลนนี่ก็ ประมาณว่าไร
ไร
อ่าไร อ่ามันเป็น
อะไร ไฮไก่
มันเป็นคำ ค่อนข้างที่จะโบราณเลนนี่นะ อ่าอูกานี่แปลว่าเลนเลนนี่หมายถึงว่าตัว สัตว์ตัวเล็กๆมันแปลแค่นี้นะในอันพจนานุกรมนะมันแปลแค่นี้สัตว์ตัวเล็กๆถามว่าเล็กแค่ไหนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
เล็กจนมองไม่เห็น
อ่า
ไฮ
อย่างอย่างแมงแดงเนี่ยเขาพอหันอยู่หรอ
ครับ ไฮกัน
ไหนี่ยังพอด้วยตาเปายังหันอยู่ แต่ว่าอันปิดนอกไปจากนั้นนี่ เราไม่รู้ อูอูอ่าต่อไป อ่ายังยังแห่งสองคำ
เอโอ
เอ การเขียนเอเนี่ยนะ ส่วนนี้จะลงมาต้องลูก
เอโอ เอโอ เอกา เอกะ
เอกะ เอกะแปลว่าหยัง อ่าวัน <laughs> เอกะแปลว่าหยังวัน ใส่ไม่กาเข้าไปแล้วอ่านว่า เอกา เอกาแปลว่าหยัง ฮะ <laughs> คนเดียว <laughs> แปล แปลเข้าท่า เอกะ เอกาเนี่ย เอกานี่มาจากคำว่าเอกา เอกาสนิกังคะ นะเอกา ซับหนึ่งนี่นะอันนี้ซับหนึ่งซับอื่นก็มีเอกานี่แปลว่าเอกาสนิกังคะ ถ้าหากว่าได้ยินทุกเจ้าว่าฉันเอกานี่ก็คือฉันมือเดียวนะฉันเอกาฉันมือเดียวก็เอเอกาก็หมายถึงหนึ่งอยู่ดีนะนะหมายถึงหนึ่ง เอกาเอโอใจอีนะ เอ เอแฮมเอเนี่ยที่ที่จะแนะนำก็คือ เอ เออย่างเอ่ย ฮะ เอหิ เอหินี่ เอ มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นยัง มันน่าจะอีไหมก็เออ มาพี่ <laughs> มาพี่ เอหิ เข้ามา เข้ามา เอหิเนี่ย จะใจมาก ไม้ในในภาษาล้านนาในสมัยนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคาถา เอหิเอหิโดยมากก็จะห้อง บอกเคยบ่บ่มีอันบ่มีบอกว่าเอหิปุริโสเลยนะมีกะเอหิ อิทธิอิทธิยังมะมะอันครับเนาะ <laughs> อิทธิยังมะมะอันครับ คนสมัยแต่ก่อนเนี่ยมีกะคาถาห้องกับมียิงบ่มีคาถาห้องบ่ใจ นะ คาถาหุ่มสาวอีกก็คาถาสาวหุ่ม มีกะเอหิอิทธิปิยังมะมะ ทั้งนั้น บ่มีเอหิปุริโสเข้ามา ประเดี๋ยวนี้มาแน่หรอก <laughs> ประเดี๋ยวนี้มาแน่ละไม่ยิงนี่อาเดี๋ยวว่าบอกว่าเอหิปุริโสฮะ
เอหิอิถียังมะมะ
เออ เอหิปุริโสนี่เข้ามาละนะปัจจัยเข้ามาแต่ก่อนนี่ปัจจัยห้องมันยิงเข้ามาอ่าอีเนอมึงเนอมึงอ่ามึงเข้ามาหากูใจร้อนลูกอย่าประมาณประมาณเนี่ย
เอหิ
ห้องคำว่าเอหินะเอหิ อ่าต่อไปแถมตัวหนึ่ง
เอหิอิถี
จะหมดเวลา
มะมะ
อ่า โอ
ถ้าเอหิปุริโสนี่พูดถึงใจ
โอตัวนี้เนี่ย เวลาเขียน เขียนตัว ตัวนี้เข้ามานี่บ่มีบ่มีอันไม่จัตวาน่ะ ตัวนี้จะบ่มี ยกเว้นตัวเดียวก็คืออะ โมนั่นจะบ่มีไม่จัตวาเพราะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวประมาณว่าเป็นตัวเสียงต่ำแล้วบ่มีไม่จัตวา โอเนี่ย ถ้าเป็นตัวภาษาบาลีจะใจเฉพาะของมันโอไปเลยนะ โอภาโสโอปนะอิโก อา โอกาสะนะต่างๆเหล่านี้จะใจอย่างนี้ ถ้าหากว่าเขาจะเอาไปใจกับภาษาไทยใจได้เลยตัวนี้ นะถ้าซัดเข้าไปอ่านว่า โอ ไม่ใช่โอนะโอ โอเลยเลยนะไม่ใช่โอนะ โอ จบ ขึ้นสระได้เหีย อ่า ร้อย
แปดตัว
แปดตัว
สระ แปดตัว
วันต่อไปเนี่ยเขาจะผสมนะเขาจะผสมเสาเก้าตัวเนี่ย ขอให้ท่านจำมาให้ได้ถ้าฮัดเขียน อ่านกะกากะกากีกีกึกือกุกูกิกุจะได้ว่าจะต้องเอาตัวกะมานำ เพราะว่าเขาเนี่ยบ่สามารถเอาตัวอะมานำอย่างภาษาไทยได้นะภาษาไทยนี่เวลาเขาจะท่องสาระนี่เขาต้องเอาตัวอะนำเหรอ แต่ตัวตัวเมืองเนื้อตัวกะนำ สระอะเขาก็ว่า กะ สระอาเขาก็ว่า กากะกากิกีกึกือกุกูเกะเกะแกะแกะโกโกก็กอ วัวหัวเกี้ยเกียเกือเกือ เก้อเกือ กำกังไก่ไก่ เก๋าอ่า มาสุดท้ายอยู่ดี <laughs> เก๋าเพราะฉะนั้นสาวเก้าตัวเนี่ย อ่าเป็นสระ ที่ เขาเอามาผสมกันแล้ว เอามาใส่นะเอามาใส่ตัวคืออ่านได้ เพราะฉะนั้นไม่จังสาวเก้าไม่เนี่ยคือไปฮัดของมาแล้ว คนที่ เขียนครบแล้วปุ๊บคือ คือเขียน อ่า สระไม่เลยเนี่ยคือแจกไม่เลยคือแจกในตัวใดก็ได้นะสักสองสามตัวก่อน อ่าบ่ต้องไปเขียนกาหูกับมันนะอย่างเช่น
เช่น
อ่าเอากะมันง่ายนี่
กะ กะกา
อ่าปกติแล้วเนี่ย
กิขี
ถ้าไม่ไม่ตัวนี้เนี่ยเปิ้นบันิยมเขียนซื่อๆนี่นะ แต่ว่าเปิ้นจะเอาไปใจผสมกับตัวอื่นเนี่ยคืออ่านออกเสียง ธรรมดาของตัวมันเนี่ยกาตัวนี้ เขาก็อ่านว่า กะเนี่ยนะแต่ว่าทำให้มันหันว่าเออนี่
กะ
อ่าไม่กะเมื่อกี้นะ กากิกีส่วน ตัวกือกับไม่กือกับไม่กือนี่นะท่านไม่ต้องไปสนใจว่าอันตัวตัวได้เขียนสลับกันก็ได้มีปัญหาเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย สระอือสระอือเนี่ยมันไม่ชัดนะบางทีเปิดกระใจอ่าตัวเดียวกันใส่ไปนะ บางทีก็เอาไม่กือก็ใส่บางทีก็เอาไม่กือมาใส่เพราะฉะนั้นจะหันได้ว่าถ้าหากว่าเขาไปเปรียบเทียบนะ บางสำนักเปิดก็เอาตัวกืออ่าเอาไม่เอาไม่กือขึ้นก่อนบางตีก็เอาไม่กือขึ้นก่อน ถามว่าผิดก็ ไม่ผิดไม่ผิดแต่จะถูก ถูกของไผของมันนะแต่ว่าไม่ผิดนะ อาตมาเลือกแก้คำว่าไม่ผิดสามารถที่แก้ได้ ท่านสามารถที่จะเอาตำราของแต่ละคนเนี่ยขึ้นมาประกอบได้หมดเลยนะบ่บ่จำบ่จำกัดว่าจะต้องมาใจของมจรอย่างเดียวเพราะว่าของมจรนี่ถือว่าเป็นสื่อกลางเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่จะเอามาใจเชื่อมให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้อ่านออกเขียนได้นะเมื่อเขาอ่านออกเขียนได้แล้วปุ๊บเขาไปพูดพอของคนอื่นเปิ้นเปิ้นอ๋อนะเขาจะอ๋อเขาจะเข้าใจว่า เขาก็สามารถที่จะเชื่อมได้เขาสามารถที่จะอ่านได้นะ ทำไปอีกจนกระทั่ง อ่าเก๋าเก๋าเก๋า เมื่อได้เก๋าแล้วปุ๊บ สัปดาห์หน้าเขาก็จะมาช่วยกันแจก แจกกันค้นสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวแล้วไอ้มาเปรียบเทียบกันเพราะว่าอ๋ออ่าคนนี้แจก วักวักกะเด้อคนนี้แจกวักจะ เพราะว่าแต่ละวักมันจะมีห้าตัวถ้าแจกกันสาวเนี่ยพอโทษ คูณสาวเข้ากัน สมมติเล็กน้อยนี่ปุ๊บ แต่ว่าเวลา ท่านจะเขียนเนี่ยคือ เขียนและอ่านด้วยเขียนอ่านเขียนและอ่านเขียนและอ่านยังจะเขียนว่ากะเขียนด้วยอ่านด้วยเขียนด้วยอ่านด้วยมันจะทำให้เขาเนี่ยได้ ฟื้นความจำ เพราะว่าเขาบางทีเนี่ยเขาจะลืมเนาะมันเขียนไม่ได้แน่เนี่ยเขียนตั้งหน้าลืมตั้งหลังเพราะฉะนั้นเขาก็ทบทวนไปนะเป็นอย่างเป็นอย่าง เมื่อเขา แจกไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมา จับไม่กันนะเขายังสะกดอ่ะเย็นๆไป มันยังหลายวันอยู่ แจกไม่แล้วเขาจะมาจับไม่กันนะจับไม่ก็คือจับเอามาเป็นตัวเนี่ยลอยมาเป็นกำนะลอยมาเป็นห้อยมาเป็นกำ เป็นห้องในภาษาไทยว่าแม่กอกานะเป็นแม่กอกา เอากาไม่ทั้งหมดเนี่ยเอามา ตั้งไว้ นะแล้วก็ใส่วรรณยุกต์เข้าไปเขาก็จะ เฮียนหู้ความหมายของ อ่าของกรรมต่างๆเหล่านี้นะจากไม้เนี่ยเปิดห้องว่าจับไม้จับไม้ก่อนแล้วถึงจะไป เข้าตัวสะกดนะซึ่งตัวสะกดไปเนี่ยเขาก็จะแก้อย่างน้อยประมาณสามทิศ สามสัปดาห์เนี่ย เมื่อรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วคิดว่าบ่เกินห้าสัปดาห์เขาจะ เขียนได้ละนะเขียนได้แน่นอน อันนี้จะถามว่าอ่ะเชิญ ก่อนที่จะเลิกเพราะว่าล่ำไปละสิบนาทีละ หันใจคนที่มาก่อน <laughs> ฮะเจ้าฮะ ไม่ถือ